ปัญหาการตายของกุ้งเนี่ยมันมาจากหลายสาเหตุมากเลยครับลูกพันธุ์สภาวะแวดล้อมน้ำทะเลผมให้สักประมาณ 35% เดินอยู่ข้างบ่อได้กลิ่นเหม็นๆแปลกๆเอ๊ะมันมาจากไหนอะไรอย่างซึ่งด้วยตัวเราก็แบบเป็นพวกชอบไปเที่ยวทะเลไปโน่นไปนี่ไปจุดที่น้ำทะเลสะอาดทำไมมันคนละกลิ่นเราก็ไปบางที่ที่มันกลิ่นเน่าๆเหม็นๆก็แบบเราก็เห็นอ่ะไอ้ตรงนี้ หอยไม่มีสาหร่ายไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆเริ่มจับเหมือนจิ๊กซอว์มาต่อทีละส่วน รอฟ้ารอฝนนั่งดูเอ๊ะทำไมน้ำบ่อนี้มันใสแล้วก็ไปเดินดูอ้าวบ่อนี้ใสแล้วมันเกิดเต็มบ่อเลยอยู่ได้แบบเกือบทั้งปีเลยครับแล้วก็มีหอยเกิดเฮ้ยอย่างนี้น่าจะใช้ได้ที่แบบเห็นผลไม่ชัดเขาไม่ให้ทำกันคือการบำบัดน้ำบำบัดน้ำก่อนใช้แล้วก็หลังใช้ด้วย
เลี้ยงกุ้งใครว่าง่ายครับอยากรวยก็ต้องกล้าเสี่ยงแต่สำหรับคุณแมนบ่อกุ้งไม่ใช่เรื่องของการใช้แรงแต่ต้องใช้สมองกับวิทยาศาสตร์ในการพลิกเกมท่ามกลางปัญหากุ้งตายน้ำทะเลเปลี่ยนโรคระบาดหนักใครๆก็คิดว่าเพิ่มยาเพิ่มสารเคมีแต่ที่นี่คุณแมนเลือกกลับไปที่ธรรมชาติจำลองระบบนิเวศทะเลให้ฟาร์มสร้างบ่อพักน้ำใช้สาหร่ายหอยจนกลายเป็นกุ้งปลอดโรคแข็งแรงโดยไม่ต้องพึ่งยาเลยแม้แต่นิดเดียววันนี้ยังสามารถจะพาคุณผู้ชมไปล้วงเบื้องหลังความสำเร็จกับการเปลี่ยนวิกฤตน้ำเสียให้กลายเป็นบ่อน้ำแห่งความสำเร็จพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับ
ใช่คุณแมนหรือเปล่าฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห นี่
คุณแมนทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ดูสภาพน้ำว่ามันใสพอหรือยัง
มันใสพอหรือยัง
เออ
ในนี้มีกุ้งไหมฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มีอันนี้คือ
พอดูดน้ำทะเลเข้ามาก็จะเอามาบำบัดน้ำดีกว่า
อ
บำบัด
ื ม
ก่อน
เตรียมน้ำก่อนที่จะทำการเลี้ยงกุ้งอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำให้รู้จักก่อนนี่ก็คือคุณแมนซึ่งแบบเป็นเจน3นะในการเลี้ยงกุ้งของที่สงวน
โอ้โห
สงวนสินครับ
สิน
สงวนสิน
นะครับ ที่นี่เลี้ยงกุ้งอะไรครับคุณแมน
กุ้งขาวครับแวนนาไม
กุ้งขาวนี่ก็คือเขาก็เป็นกุ้งทะเล
ที่ ใช่ครับที่แบบว่าเอาไปทำพวกต้มยำกินกันเลยครับส่วนใหญ่ที่บริโภคใน
กุ้งทะเล
ครับ
ประเทศดีกว่า
น้ำทะเลเลี้ยง 100% เลยไหมครับหรือว่ายังไงฮะ
แล้วแต่ธรรมชาติด้วยครับ
อืม
ปกติก็ดูดน้ำทะเลแหละครับแล้วก็มีฝนบ้าง
อื
มีฝนบ้าง
ม
คุณแมนครับการเลี้ยงกุ้งเนี่ยมันยากไหมเพราะว่าผมเคยได้ยินบางที่ว่าจับครั้งหนึ่งถ้าเกิดว่าได้ผลผลิตดีๆเนี่ยสามารถที่จะฟื้นเลย
อืม
คือเหมือนสอบเสียผ่านเลย
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่ามีปัญหาหรือว่าเกิดความเสียหายเนี่ยบางทีมันกินโฉนดที่ดินเรากินบ้านเราได้เลยจริงไหมฮะ
อ๋อจริงครับ
โอ้อยากให้คุณผู้ชมและตัวผมเองเนี่ยอยากมีความรู้ว่าจะทำยังไงให้โฉนดที่ดินและบ้านของเรายังคงอยู่และสอบเสียติดเนี่ยช่วยให้ความรู้เรากับคุณผู้ชมหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับ
อยากสอบเสียบ้างอยากสอบเสียบ้าง
โอเคเอาเป็นว่าถ้างั้นอยากให้คุณแมนพาเดินดูที่บ่อนิดนึงดีกว่าว่าที่นี่แบบเป็นยังไงแล้วก็มีวิธีการเลี้ยงยังไง
ได้ครับ
ไปครับโอเคตามไปเลยฮะ
ครับ
ที่นี่เลี้ยงทั้งหมดกี่ไร่กี่บ่อครับคุณแมน
น่าจะอยู่สักประมาณ40กว่าๆห้า
40กว่าไร่อ๋อก็คือเลี้ยงกุ้งหมดเลย
40 40
ใช่ครับ
อ๋อ
จะมาประสบความสำเร็จแบบนี้ก็คือปัญหามีพอสมควรเลยใช่ไหมฮะในการเลี้ยงกุ้งของที่เนี่ย
ใช่ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นนะคุณแมนตอนนั้น
มีหลายอย่างเลยครับ
อือฮึ
ลูกพันธุ์ไม่ได้มาตรฐานบ้างติดเชื้อบ้าง
อ่าฮะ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 
คุณภาพน้ำไม่ดี
อืม
อ่าฮะอ๋อปัญหาหลักคือคุณภาพน้ำ
เพราะว่าสมัยก่อนน่ะน้ำทะเลอะมันจะใสกว่านี้
อือ
อืม
ด้วยความที่ว่าผมอยู่แถวนี้มาตั้งแต่เด็กเนาะ
ฮึอือฮึ
ครับ
ครับ
สีน้ำจากที่มันใสๆมันก็เริ่มขุ่นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจากน้ำแบบนมแบบมันจะมีกลิ่นถ้าแบบเวลาเราไปภาคใต้จะมีกลิ่นน้ำทะเลหอมๆหน่อย
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
อ่าฮะ
อันนี้มันจะมีกลายเป็นกลิ่นคาวแทนน้ำทะเลมันก็เน่าระดับหนึ่งนะแล้วก็ช่วงน้ำท่วมกรุงเทพที่มันกวาดจากกรุงเทพลงมา
ครับ อือฮึอือฮึ
กวาดทุกอย่างลงมาที่อ่าวไทยหมดเลย
อืมอืมอืม
อ่าฮะ
อ่าฮะ
ทีนี้ก็มีโรคใหม่เพิ่มขึ้นมาช่วงนั้นแหละครับ
อืม
อ๋อ
โอเค
น้ำเพิ่งรู้ว่าน้ำสำคัญ
แล้ว
เอออุ้ยไม่ใช่คุณ
ขนาดนี้
หมายถึงน้ำเลี้ยงกุ้ง
<laughs> น้ำเลี้ยงกุ้ง
โอ้เอาคุยมาตั้งนานเดี๋ยวไปดูบ่อที่เขาเลี้ยงนิดนึงดีกว่าว่าเขาเลี้ยงกันยังไงอยากเห็นเหมือนกัน
อันนี้คือบ่อที่ทำความสะอาดแล้ว
อ๋อ
อ่าคือพักบ่อเอาไว้เพื่อก่อนที่เอาน้ำเข้าใช่ไหมฮะ
โอเค
ใช่ครับอันนี้
งั้นมาดูนี่ก่อนเลยแล้วกันดูนี่ก่อนอ่ะครับผมโอเคบ่อที่เราเห็นตรงนี้ก็คือเป็นบ่อที่กำลังจะเตรียมเพื่อที่จะทำการเลี้ยงกุ้งใช่ไหมฮะคุณ
อันนี้ดูก่อนนี่ไง
ใช่ครับ
แมน
นี่มันต้องใช้พื้นที่ขนาดเท่าไหร่มันแต่ละบ่อหรือว่าแตกต่างแล้วแต่พื้นที่ของเรา
แล้วแต่ครับ แล้วแต่พื้นที่ครับบางคนก็มีตั้งแต่1ไร่จนถึง10ไร่ครับ
1 ไร่จนถึง10ไร่
อืม
อันนี้เรียกว่าขนาดกลางประมาณสัก5ไร่ครับ
และในบ่อนี้มันจะต้องมีการเตรียมการจัดการอะไรยังไงบ้างครับคุณแมน
จริงๆส่วนใหญ่เริ่มจากน้ำครับถ้าเกิดเวลาเราทำน้ำสะอาดได้ปุ๊บเราเข้ามาอย่างเงี้ย
อืม
พื้นบ่อที่แบบมีเศษหมักหมมอะไรของเสียในบ่อมันก็จะละลายขึ้นมากับน้ำที่มัน
อ่าฮะ
อืมอืม
สะอาดหน่อย
อืม
พื้นดินมันก็จะไม่เน่าครับแต่บางที่ยังเข้าใจผิดว่าแบบน้ำทะเลมันสะอาดมากเลย
อ๋อ
อืม
อ่าฮะ
น้ำทะเลสะอาดเนี่ยอันดามันนะใช่ครับ
ครับ อืม
อืมอืม
อ่าวไทยนี่ผมเรียกว่าบางจุด
อืมฮึ
บางจุด
ถ้าเลยเอานอกทะเลไปสักประมาณกิโลหนึ่งอันเนี้ยใสครับ
อ่า
อื ม
แต่น้ำชายฝั่งนี่ค่อนข้างจะเป็นตะกอนมาก
ครับผม
ถ้าดูดเข้ามานี่ของแถมมาสูงครับ
ของแถมเยอะมีของแถมเยอะ
เออ โอเค
แล้วอย่างพื้นที่ประมาณนี้ถ้าบ่อขนาด5ไร่เนี่ย อัตราการปล่อยกุ้งมันต้องปล่อยประมาณเท่าไหร่
สมัยก่อนเนี่ยครับปล่อยกันได้ถึงหลักล้านตัวด้วยการที่บ่อมันใช้มานานก็จะเหลือสักประมาณ600,000ตัว
อ่า
ลดลงมาประมาณครึ่งหนึ่ง
ก่อนจะได้ผลผลิตสามารถจะจับเขาได้เนี่ยระยะเวลาการเลี้ยงนานขนาดไหน
ประมาณ3เดือนครับ
3 เดือน
3 ถึง 4เดือน
ก็ ไม่นานนะไม่นาน
3 ถึง 4 เดือนในนี้ก็ปล่อยกุ้งเอาไว้
อันนี้
ได้อายุเท่าไหร่แล้วมัน
ประมาณ70วันครับ
70 วัน
70 วันเอ้ยอีกไม่กี่วันก็จับได้แล้ว
ใช่ครับ
อืม
เอ้คุณแมนในแต่ละวันที่เราจะต้องจัดการกับบ่อกุ้งหรือฟาร์มกุ้งเนี่ยเราจะต้องทำอะไรยังไงบ้างฮะ
อืม
ส่วนใหญ่กิจวัตรส่วนใหญ่จะเข้ามาดูพวกของพื้นฐานและพวกอุปกรณ์ก่อน
ครับ
ถ้าแบบของพวกนี้มีปัญหาเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มกระทบเหมือนเป็นลูกโซ่เลย
อืม
อ่าฮะ
เหมือนถ้าเกิดไอ้เครื่องตีน้ำเริ่มตีไม่แรงก็จะเริ่มแล้ว
ฮะ
ออกซิเจนต่ำสีน้ำมันจะเปลี่ยนไปอีกสีน้ำ
ออกซิเจนไม่พอ
drop มันจะเหมือนแบบว่าถ้าตามวิทยาศาสตร์ออกซิเจนมัน ปึ๊บ
อืมอืม
อืม
มันกระชากลง
อืม
ส่งผลอะไรบ้างกับกุ้งเราครับ
สุขภาพมัน drop อยู่
ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ไอ้พวกแพลงก์ตอนที่อยู่ในบ่อเนี่ยมันจะปึ๊บหมดเลย drop
ทุกอย่างเลยส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่เลย
โอ้โห
ใช่
โอ้
รายละเอียดพอสมควรเลยนะ
แล้วแพลงก์ตอนหน้าตาเป็นไงยังไม่รู้จักเลย
ก็จริงๆมันคือพืชในบ่อนี่แหละครับ
ครับผม
<laughs> ครับผม
โอเค
อย่างนี้ต้อง24ชั่วโมงปั่นอย่างนี้24ชั่วโมง
ใช่ครับ
ดับเมื่อไหร่เป็นเรื่องเลยใช่ไหม
เรียบร้อย
ใช่ก็กลางวันยังไม่เท่าไหร่ครับกลางวันมันยังพอแบบพวกแพลงก์ตอนมันยังสังเคราะห์แสงเป็นออกซิเจนอยู่
อ่าฮะ
แต่ถ้าหลัง6 โมงเย็นเนี่ย
ถ้าไอ้เครื่องนี้ดับนี่เสร็จเลย
ใช่ครับ
คุยกันมาตั้งเยอะแล้วอยากเห็นตัวกุ้งเพราะว่าเดี๋ยวคุณแม่บอกว่าจะมีพี่เขามายกกุ้งให้เราดูใช่ไหมฮะไปเช็คคุณภาพนิดนึงว่าเป็นยังไง อันนี้ก็คือจะทำการยกยอเพื่อเช็คใช่ไหมคุณแมน
ใช่ครับ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเพียบเลยอ่ะ
เนี่ยครับ
ดูแล้วแข็งแรงมากนะ
อย่างกรณีถ้าแบบว่าเราเจอแบบกุ้งเป็นโรคหรือกุ้งมีปัญหานี่มันอาการจะเป็นยังไงฮะคุณแมน
มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยครับ
ครับ
บางทีก็ขึ้นมาว่ายอยู่ผิวน้ำส่วนใหญ่ บางทีอาจจะติดไวรัสติดอะไรอย่างนี้
ครับผม
แล้ว
อันนี้เครื่องปล่อยอาหารครับ
ที่นี้ก็คือมีระบบในการให้อาหารโดยอัตโนมัติด้วย
ตัว control อยู่ตรงนู้น
ตัว control อยู่ตรงนู้นเครื่องให้อาหารอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
เราให้วันละกี่ครั้งครับใช่ไหม
อ๋อมันจะกินทั้งวันครับ
อ๋อกินได้ทั้งวัน
มันเลยสืบเนื่องมาถึงคุณภาพน้ำไง
ครับผม
อือฮึ
เพราะมันเป็นการให้อาหารตลอดเวลามันจะต้อง
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจได้
อ๋อ ให้ตลอดเวลามันก็น้ำก็จะมีผลด้วยแล้วคือให้เป็นเวลาน้ำจะได้มีเวลาการที่จะพักฟื้นตัวเองเนาะ
ใช่
ยกมันจะขึ้นอีก
พักฟื้น
และพอจังหวะดูแล้วไม่ไหวปุ๊บเราก็ต้องรีบถ่ายออก
อันนี้ก็ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกสักประมาณครึ่งเดือนได้ไหมฮะอีก 20 วัน
ประมาณครับ ถ้ามีปัญหาก็ได้แล้วแต่ถ้าไม่มีก็ยัง
<laughs>
ก็คือกระจายความเสี่ยงรีบเคลียร์ให้จบ
เออ
ใช่
โอเค
อย่างที่เราบอกว่าที่เนี่ยกว่าจะมาเป็นแบบนี้ได้ก็คือประสบปัญหามาพอสมควรเลย
อือฮึ อือฮึ
จากที่เราคุยกันไว้
ครับ
เรื่องของน้ำใช่ไหมฮะ
เรื่องของน้ำ
ใช่ครับ
ทีเนี้ยอยากจะรู้ว่าเรามีวิธีการจัดการน้ำยังไงให้มันแบบว่าสามารถเลี้ยงกุ้งแล้วก็แบบประสบความสำเร็จได้แบบนี้ไม่ต้องแบบว่าไปเจ็บตัวเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยคุณแมน
ตอนแรกๆเลยก็เราก็ต้องฟังคุณพ่อกับพี่ชายเขาทำมาก่อนเนาะ
ครับผม
ครับ
เราก็เรียนรู้เขาว่าแบบ
อือฮึ
มีปัญหาอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
อือฮึ
อือฮึ
แต่เขาก็ยังแบบตกไปบางเรื่องครับ
อ่าฮะ
อืม
จากวิกฤตที่มองไม่เห็นมาถึงภารกิจที่ต้องสร้างน้ำดีขึ้นมาใหม่แล้วคุณแมนจะทำอย่างไรให้บ่อน้ำกลายเป็นธรรมชาติจำลองได้จริงๆล่ะครับไปดูกันครับ
เอ๊ะคุณแมนนี่ลุงเขาทำอะไรครับเนี่ย
งมสาหร่ายในบ่อครับ
งมสาหร่ายในบ่ออันนี้คือเป็นบ่ออะไรอะฮะ
เป็นบ่อบำบัดน้ำครับ
บ่อบำบัดน้ำใช้ธรรมชาติบำบัดธรรมชาติอย่างนี้แหละฮะเล่าให้ฟัง
อือฮึ
ใช่ครับ
หน่อยคิดได้ยังไงฮะตอนนั้น
ผมเป็นพวกชอบไปเที่ยวภาคใต้อะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ไปพวกเกาะที่มันสภาพดีๆครับเราก็แบบไปชอบไปดำดู snorkel อะไร
อือฮึ
เราก็เห็นนะสาหร่ายครบอะไรครบ
อ่าฮะ
ก็เหมือนเห็นแบบเหมือนระบบนิเวศมันยังสมบูรณ์
อือฮึ
แล้วน้ำมันก็ใส
อ่า
มันมีความกลิ่นสดชื่น
อืม
อ่า
อืมอืม
อ่าอ่า
ลองเอามาพยายาม
ปรับใช้ในพื้นที่
ปรับใช้ในพื้นที่ทีแรกก็แบบยังผลไม่ชัดครับ
อือฮึ
เพราะตอนแรกก็พยายามเอาสาหร่ายมาลองปลูกลองอะไร
ครับ
อือฮึ
ไม่ขึ้นครับบางทีมานั่งปุ๊บเฮ้ยทำไมบ่อนี้น้ำมันใสจังวะ
อ่าอ่า
อ่าฮะ
มันกลายเป็นว่ามันเกิดเองมันเป็นสาหร่ายในพื้นที่มีสาหร่ายกับหอยอยู่แบบน้ำมันใสเนาะ
ด้วยระบบธรรมชาติเนาะสาหร่ายเขาก็จะเป็นเหมือนตัวกรองบ่อนี้ก็คือเป็นบ่อพักน้ำที่เรารับน้ำมาจากทะเลใช่ไหมครับเพราะว่าปกติถ้าเป็นรุ่นก่อนๆเนี่ยก็คือเอาน้ำเข้ามาเลี้ยงเลย
ใช่ครับ ดูดวางปุ๊บไปเลยวางปุ๊บไปเลย
เลี้ยงเลยอันนี้ก็คือพักไว้ก่อนสักประมาณกี่วัน
แล้วแต่ครับประมาณบางทีก็3
ครับ
วัน 7 วันบางทีก็อาทิตย์
อ๋อก็คือดูให้น้ำใส
อ๋อ
โอเค
ให้มันตกตะกอนน้ำใส
ครับผมนี่นี่นี่
สาหร่ายทะเลสาหร่ายทะเล
มันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวอยู่
เป็นไงฮะพี่น้ำ
อันนี้มันจะเหมือนกลิ่นที่แบบพี่ไปเที่ยวภาคใต้มันจะเป็นกลิ่นหอมๆเลย
เฮ้ยไม่
มันจะมี
มันไม่ได้แบบเหม็น
มันไม่เหม็นนะ
ไม่เหม็นนะเฮ้ยในนี้มันมีหอยด้วยเนี่ย
ใช่เนี่ยมันจะไปอยู่
นี่ไงในนี้
อ๋อ
ตามอย่างนี้
หอยมันเกาะอยู่ที่สาหร่ายนี่ไงครับ
หอยที่พูดก็คือหอยพวกนี้
นี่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 
ใช่
ตอนที่เราทดลองตอนนั้นคือนานไหมครับที่คิดว่าแบบว่าเฮ้ยมันใช้ได้แล้วจัดการโอเค
ใช้วิธีนี้เลยเออ
เป็นปีอยู่แบบไม่ชัวร์
อ่าฮะ
อ่า
เอ๊ะทำไมมันใสวะแล้วก็เลยให้แบบลูกน้องดูดน้ำในคลองที่เน่าๆขึ้นมาเน่ามากๆเลยแบบข้นเลย
อ่าฮะ
อืม
ประมาณ7 วัน
อ่าฮะ
7 วันก็ใสถึงพื้นเหมือนกัน
ครับ
อ๋อ
ถือว่าพวกนี้ค่อนข้างดูดเร็วมาก
ฮะและหลังจากที่ได้ใช้วิธีนี้แล้วคือผลผลิตกุ้งของเราเป็นยังไงครับ
เนี่ย
พวกปัญหาเรื่องติดเชื้อก็น้อยลงเลย
อัตราการป่วยการสูญเสียน้อยลง
มันลดลงดีกว่า
ลดลงลดลงหลายๆคนที่เขาทำเกี่ยวกับบ่อกุ้งเขาได้ลองเอาวิธีของเราไปใช้บ้างไหมฮะ
ครับ
แล้วแต่คนเชื่อด้วยครับ
แล้วแต่คนเชื่อ
บางคนก็แบบเลี้ยงหอยนางรมเลี้ยงน้ำมันใสเหมือนกันครับ
อ่าฮะ
อืม
มันมีหลายทาง
ครับ
มีหลายทาง
แต่ผมว่าอันเนี้ยต้นทุนต่ำสุด
คุณแม่แล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ยังไงเวลาเราปุ๊บน้ำเนี่ยใช้ได้แล้วเอาไปเลี้ยงบ่อกุ้งแล้วเรามีการตรวจวัดค่าน้ำคุณภาพน้ำอะไรอย่างนี้บ้างไหม
อืม
อันดับแรกดูด้วยตาเปล่าก่อน
ดูด้วยตาเปล่าก่อน
นอกจากความใสแล้วนอกจากความ
ครับผม
พอความใสได้ค่อยเอาไปตรวจ
ใสแล้ว
อ๋อก็คือเอาน้ำไปตรวจมีห้องแลบอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่
ของเราเอง
ใช่ครับเอาไว้เช็คน้ำ
ทำง่ายๆก็คือไว้เช็คแบบเกษตรกรสำหรับการเลี้ยงกุ้งเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
จะได้ครบหมดเลยไงเราจะได้รู้ว่าน้ำเนี่ยเขามีการตรวจเช็คกันยังไงมีการวัดกันยังไง
อ่า
อ๋ออันนี้คือเขากำลังคัดกุ้งกันอยู่ใช่ไหมคุณแมน
ใช่ครับอันนี้กำลังคัดกุ้งกัน
โอ้โห มันก็ยังมีแบบดิ้นๆอยู่นะ
ยังกระดุกกระดิกกระดิกกระดุกกระดิกกระดิกกระดิกนี่
ดิ้นๆอยู่เลยนะเยอะเหมือนกันนะเห็นอย่างนี้
โอ้นี่คือกี่บ่อ
อันนี้บ่อเดียวจ้ะ
บ่อเดียวน้องๆเหนื่อยไหมครับ
โอ้โห รุ่นนี้ไม่ใช่ไม่น่าใช่น้องแล้วโอ้โห
อยาก สวัสดีครับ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 นี่คือหนึ่งบ่อมันก็มีหลากหลายไซส์หลากหลายขนาดนะฮะ
ใช่ครับ
มันจริงๆแล้วเขาแยกเป็นกี่เบอร์กี่ไซส์อะไรกันยังไงบ้างครับ
ห้องเย็นนี้ก็เอาแบบไซส์100 ตัวห้องเย็นนี้ 80ห้องเย็นนี้50
โอ้นี่
ไซส์100ตัวโล 50ตัวโล
ใช่ พอเริ่มเล็กมากๆเขาก็จะไปอบทำกุ้งมาม่ากัน
อ๋อไอ้กุ้ง
กุ้งนี่ใส่ในบะหมี่สำเร็จ
ที่ใส่มาม่าโอเคบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ถ้าแบบฝอยมากๆอย่างเงี้ยตัวแบบจิ๋วๆมากๆเขาก็ไป
ไซส์นี้ถือว่าใหญ่ไหมคุณแมน
อันนี้เรียกว่ากลาง
เป็นเบอร์อะไรเบอร์กลางๆ
กลางๆ ประมาณ80
ๆประมาณ80 ตัว
80ตัวโล
อย่างนี้ปกติเวลาเอาขึ้นนี้ใช้เวลากี่ชั่วโมงอะไรยังไงฮะในการจัดการ
ส่วนใหญ่เฉลี่ยอยู่ประมาณ4 ถึง 6
4-6 ชั่วโมง
4 ถึง 6 ชั่วโมง
ต่อหนึ่งบ่อ
ใช่ครับแต่ว่าต้อง เตรียมงานตั้งแต่ตอนกลางคืน
เอาแหละไหนๆมาที่นี่แล้วก็
อืม
อยากจะให้คุณได้เข้าถึงบรรยากาศในการคัดกุ้งงั้นเดี๋ยวฝากไว้กับแม่ๆสักคนสองคนในการคัดกุ้งหน่อยได้
อ้าวเชิญเลยครับไปตรงนี้
ยังไงอะคัดยังไง
ไปคัดกับแม่ๆเขาเลยคุณจะได้รู้นี่ว่าเป็นยังไง
แล้ว แม่คัดอะไรไซส์ยังไงอยู่ผมก็ยังไม่รู้เลยผมกำลังยืนอยู่ผมยังลายตาเลยเนี่ย ขนาดผมกำลังยืนแล้วจะจับว่าเขาคัดอะไรไซส์ยังไง
มี
ตัวจริงหล่อไปอีกนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครๆก็พูดอย่างนี้แหละ
ตัวจริงหล่อป่า
อยากขอบคุณครับ แล้วทำไมเมื่อกี้มีทั้งซ้ายทั้งขวาครับ
วันนี้ ตัวใหญ่
อันนี้กลาง
เบอร์สองกลางอันนี้ตัวเล็ก
กลาง อ๋อก็มี3เบอร์
สามเบอร์
อ๋อ 3เบอร์โอเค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 หนึ่งอันนี้เนี่ยหนึ่งไหมอันนี้หนึ่งไหม
อ่า
โอเคโอเคเดี๋ยวผมวางเป็นมาตรฐานผมก่อนผมวางเป็นมาตรฐานก่อน ได้อยู่ไหม อันนี้ยังหนึ่งอยู่นะ
ที่สอง สอง ได้อันที่สองของที่สอง
อันที่สองโอเคหนึ่งสองโอเค
หนึ่งใส่นี่หนึ่งใส่นี่
หนึ่งใส่นู่นสองใส่นี่อ่ะสองไว้นี่ไว้หนึ่งโอเค
แล้วสามใส่นี่ตัวจี๊ด
โอเคโอเค
ก็หลังจากที่เราคัดตรงนู้นมาก็จะมาแยกไว้ตรงนี้ใช่ไหมคุณแม่
อันนี้ก็จะเป็นแยกเบอร์กัน
นี่ไงพี่เขาก็จะแยกมาตรงนี้ละแล้วก็ทำการชั่งตรงนี้เลยเพื่อที่จะเอาขึ้นรถอ๋อ
ใช่ ช่างแล้วขึ้นตู้ แล้วตู้ก็จะวิ่งไปห้องเย็น
ครับผม โอเคใช้คนเยอะพอสมควรนะพอเราเลี้ยงกุ้งเราประสบความสำเร็จเราสามารถจับกุ้งได้เยอะคนในชุมชนก็พลอยได้มีงานทำไปด้วย เนี่ยฮะน้องชายผมกำลังสนุกอยู่ตรงนู้นเลยนี่ไปถ่ายรูปอยู่กับแม่ๆแล้ว ต้องชั่งให้ได้กี่โลฮะ
อันนี้จะเป็น25 โลครับ
25 โลถ้าไม่ถึงก็เติม
ใช่
นี่เดี๋ยวเราชวนเขาคุยก็จะลืมไหมเนี่ยคุณลุงเราเคยได้เยอะสุดกี่ตะกร้าครับ
2 30
30นะฮะ21อ๋อไม่ใช่
3
23 23ส่วนหนึ่งก็อย่างที่บอกว่าก็จะถูกจำหน่ายไปแปรรูปเป็นรูปแบบต่างๆแต่ก็คือของคุณแมนเนี่ยก็มองเห็นโอกาสตรงนั้นด้วยก็เลยแบบมีการต่อยอดเอากุ้งมาแปรรูปอะไรอย่างเงี้ยแหละ
ใช่ พยายามกำลัง
ตอนนี้คือเอามาทำอะไรยังไงคุณแมน
แปรรูปเป็นลูกชิ้นอยู่
ลูกชิ้น
แต่ลูกชิ้นอันนี้ก็ที่ไอ้ที่ทำก็คือไม่ใส่สารกันบูด
ครับผม
ไม่ใส่ผงชูรสอะไร
อ่าฮะทำไมถึงมีไอเดียที่แบบว่าอยากจะมาทำเป็นแบบลูกชิ้นเป็น product ของเราเองอะฮะ
เอาสั้นๆเลยชอบกิน
ครับ <laughs> ก็คือชอบกิน
ผมเป็นพวกเสพติดติ่มซำอยู่แล้ว
อ๋อโอเคเข้าใจได้ทำมานานยังฮะหรือว่าอยู่ในกระบวนการไหน
ตอนนี้ทางสูตรรสชาติเสร็จแล้วกำลังทำรูปร่างหน้าตาให้มันดูดีเหมือนแบบเวลา
ครับ
เราชอบกินยังไง
อ่า
เราก็ต้องทำของตัวเองให้มัน
ให้ดีใช่ไหม
ถูก
พอมันดีปุ๊บคนที่ได้กินไปด้วยเขาก็จะรู้สึกแบบพอเขากินแล้วก็ happy เราก็ happy อ่ะไหนๆมาที่นี่แล้วระหว่างนี้ที่พี่น้ำเขากำลังคัดเลือกกุ้งเดี๋ยวคัดเลือกกุ้งอะไรเสร็จปุ๊บขอไปดูลูกชิ้นหน่อยได้ไหม
ใช่ ได้ครับ
ที่เราพูดถึงเมื่อกี้อยากเห็นว่าเป็นยังไงโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน
ได้
จากน้ำถึงกุ้งและความหวังของอนาคตใหม่ วันนี้คุณแมนไม่ได้แค่เลี้ยงกุ้งเท่านั้นนะครับ แต่กำลังสร้างรากฐานสินค้าตัวใหม่ ลูกชิ้นกุ้งปลอดสาร ให้กลายเป็นสินค้าฮีโร่แห่งจันทบุรีครับ
เอาละครับได้ไปเห็นการเลี้ยงกุ้งมาแล้วการคัดกุ้งมาแล้วการจัดการเกี่ยวกับเรื่องน้ำมาแล้วสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยที่คุณแมนทำนั่นก็คือ ต่อยอดจากการเลี้ยงกุ้งนั่นก็คือเป็นผลิตภัณฑ์
ใช่ครับ
ที่เรียกว่า
อันนี้ลูกชิ้นกุ้งครับ
ลูกชิ้นกุ้ง ไปเอาไอเดียความคิดนี้มาได้ยังไงครับผม
จริงๆเป็นพวกชอบกินติ่มซำอยู่แล้วครับ
ฮะ
ความชอบส่วนตัว
ความชอบส่วนตัวเลยครับ
ส่วนตัวกันก็เลยมากลายมาเป็นลูกชิ้นกุ้ง
อืม
แล้วก็เป็นพวกแบบชอบกินก๋วยเตี๋ยวชอบ
ครับอืม
อ่า
ร้านไหนเขาบอกลูกชิ้นอร่อยไปทุกร้าน
อ่า
อ่าอ่าอ่า
โอเคพูดถึงความโดดเด่นจุดเด่นที่นี่ดีกว่าลูกชิ้นกุ้งของเราเป็นยังไงฮะ
ก็เป็นลูกชิ้นกุ้งที่ไม่ใส่แป้ง
อือฮึ
อือฮึ
ไม่ใส่สารกันบูด
อือฮึ
ครับ
ไม่ใส่ผงชูรส
ครับ
อืม
และเห็นบอกอีกอย่างหนึ่งคือว่าจะดันให้เป็นสินค้าที่เป็นสินค้าประจำเชิดหน้าชูตาของจังหวัดจันทบุรีด้วย
อืม อืม
ใช่เพราะว่าส่วนผสมหลักก็มาจากวัตถุดิบในจังหวัดจันทร์หมดเลย
ครับ อื
ครับผม
ม
อ่า
อย่างพริกไทยเกลืออะไร
ฮะ
อ่าฮะ
ก็รู้อยู่แล้วนะว่าพริกไทยกับเกลือนี่ก็เป็นของขึ้นชื่อของที่จันทบุรีเลยก็เอามาใส่แต่สิ่งสำคัญก็คือเมื่อกี้แอบคุยกันหลังบ้านคือแป้งนี่ตัดไปเลยไม่มี
ไม่มีครับ
แน่นอน
ครับผมแล้วก็มีที่
โอเคก็กลายเป็นแบบสินค้าคุณภาพ
เห็นบอกว่าเป็น ลูกชิ้นกุ้งแบบปลอดสารด้วย
ใช่ครับไม่มีสารกันบูด
อ่าฮะ ไม่มีสารกันบูด
ไม่ใส่สารทำให้กรอบอะไรพวกบอแรกซ์ก็ไม่มีไม่ใส่
ฮะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะครับผมจริงๆแล้วตั้งแต่ไปดูมาทั้งวันเห็นว่าคุณแมนก็บอกว่าอาชีพคนเลี้ยงกุ้งเนี่ยก็
อืม
แทบจะไม่มีวันว่างไม่มีวันหยุดอยู่แล้ว
อ๋อไม่มีครับ
ไม่มีอยู่แล้วแล้ว
เวลานอนไม่เป็นเวลาด้วย
<laughs> แต่ก็ยังคงมีการต่อยอดอย่างไม่หยุดนิ่งก็คือทำแบรนด์แล้วก็ทำการสร้างผลิตภัณฑ์เป็นลูกชิ้นกุ้งขึ้นมาด้วย
อืม
อืมครับ
ลองชิมกันเลยไหมว่ารสชาติเป็นยังไงว่าความภาคภูมิใจของคนจันทบุรี
อืม
นะครับขออนุญาตนะฮะขออนุญาตนะ
อืมครับ อ๋อเชิญ
เอาละ
ฮะว่า
เลยครับ
เป็น
เชิญพี่น้ำ เขาบอกว่าต้องกินอันนี้ก่อนทอดก่อน
ของทอดนะฮะ
ใช่ไหมฮะ กินเปล่าๆดูก่อน
เปล่าๆยังไม่
เป็นยังไง
กินเปล่าๆดูก่อนเลยครับ
ต้องมีน้ำจุ่ม
อ่ากัดเลยดีกว่า
ไม่มีน้ำจุ่มนะฮะโอ้โหทั้งลูกเลย
เนี่ย ของลูกเหรอ ขอพูดก่อนเดี๋ยวพูดเรื่องพูด เด้ง
เด้ง
อันดับแรกคือเด้งเลยแล้วกัดไปเนี่ยรสชาติของกลิ่นกุ้ง เออจริง คือถ้าแบบ ลูกชิ้นอะ กัดไปคำแรกอะแป้งเพราะว่าหลังๆเราแทบไม่ได้กินลูกชิ้นอะไรที่มันแบบ สดๆจากไอ้นี่เลยอะ
ครับแต่นี่เด้งนะ
อืม
เด้งแบบน้ำจิ้มหน่อย
อืมเฮ้ยอร่อยจริง
อร่อยครับ
ครับ
คือได้ลองชิมแล้วนะครับได้เห็นทุกขั้นตอนแล้วแล้วก็ได้มาลองชิมผลิตภัณฑ์ของที่สงวนสินแล้วเนี่ยเป้าหมายของสงวนสินเป้าหมายต่อไปเนี่ยคืออะไรครับ
ในอนาคตอาจจะแบบ เริ่มมี ผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองครับ
ครับ เริ่มต้นจากนี้ก่อน
อาจจะเริ่มแบบจากตรงนี้ก่อนแล้วก็อาจจะเริ่มเป็นแบบว่ากุ้งแก่แบบว่าทำความสะอาดเสร็จแล้วพร้อมรับพร้อมเอาไปปรุง
ครับ ครับ
ประกอบอาหารเลย
อื
ใช่
มโอเคอันนี้คือตั้งเป้าแบบส่งออกเลยไหม
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้ทุกครั้งตอนจับกุ้งเนี่ยครับเราจะต้องส่งกุ้งไปตรวจที่แลบ
ครับ
ที่แบบทุกบ่อที่เราจับเลยใช่ไหมครับ
ทุกครั้งที่จับ
อืม
มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆมาตรฐานส่งออกไปทางยุโรปครับ
ครับอืม
อ๋อครับผม
อืมต้อง
ก็นอกจากตัวกุ้งสดแล้ว ก็ผลิตภัณฑ์ของเราเองถ้าเมื่อทำมาแปรรูปเรียบร้อยแล้ว
อืม
ก็มีใบเซอร์รับประกัน
ใช่ว่า
ผู้บริโภคว่าปลอดภัย
ปลอดภัยปลอดยาปลอดสารแน่นอน
ตอนนี้คือที่เรามาถ่ายทำเนี่ยก็คือขั้นตอนคือเหมือนกับว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วคือสูตรนิ่งแล้วแล้วก็คือพร้อมที่จะแบบว่าจำหน่ายให้แบบหลายๆคนได้ลองชิมแล้วถ้าใครอยากชิมหรืออยากลองชิมเข้าไปทักในเพจดูก่อนก็ได้เนาะลองถามดูก่อนว่าเฮ้ยลูกชิ้นมายังอะไรเงี้ยฮะ
ใช่ครับ ครับ
อาจจะ ลองได้ชิมนะโอเค ก็เป็นอีกหนึ่งเกษตรกรครับต้นแบบที่ต้องบอกเลยที่วันนี้อยากพาทุกคนมารู้จักมากๆเลยนั่นก็คือเรื่องของการเลี้ยงกุ้งอย่างคุณแมนจากปัญหาในอดีตเนาะพี่น้ำนะที่แบบว่า มีปัญหาเรื่องของการจัดการน้ำเกี่ยวกับในการเลี้ยงกุ้งทำให้กุ้งแบบประสบปัญหาเยอะแยะมากมายแต่ด้วยความคิดแล้วก็ด้วยเป็นคนรุ่นใหม่นะใช้ธรรมชาติในการบำบัดจนแบบว่าสามารถทำให้ทุกอย่างตอนนี้คือจากที่มันเคยประสบปัญหามันนิ่งแล้วก็พอนิ่งปุ๊บเราก็สามารถต่อยอดทำอะไรเพิ่มเติมได้หลายอย่างนะเป็นไงบ้างพี่น้ำวันนี้
วันนี้ก็อร่อยครับ <laughs> คือได้เห็นครบทุกขั้นตอนครับ
ครับ
ตกผลึกในเรื่องของความคิดแล้วสุดท้ายธรรมชาติดูแลธรรมชาติดีที่สุดแล้วก็ทุกอย่างมันก็จะปลอดภัยทั้งคนเลี้ยงปลอดภัยทั้งคนบริโภคด้วย
ครับ อือฮึ ครับ
จนวันนี้จนกลายเป็นแบรนด์อาหาร
อืม
สงวนสินแล้วก็ถือว่าเห็นตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเลย
ฮะนี่ ครับ
ได้ความรู้มากครับ
โอเคเดี๋ยวอยากให้คุณแมนฝากถึงเกษตรกรหลายๆคนนิดนึงดีกว่าครับว่าเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงกุ้งนะเพราะว่าบางคนแน่นอนอาจจะแบบประสบความสำเร็จก็มีล้มเลิกระหว่างกลางทางก็มีเจ็บตัวก็มี
ปัญหาก็มี สอบเสียไม่ติดก็มีอะไรเงี้ย
<laughs> ฝากนิดนึงครับ
บางครั้งแบบเวลาเรา <laughs> ไปหาข้อมูลจากแบบทางอินเทอร์เน็ตอะไรครับบางทีก็ต้องดูสภาวะพื้นที่ตัวเองด้วย เราจะรู้พื้นที่ตัวเองดีที่สุดแล้วก็ค่อยเอาข้อมูลทางวิชาการมาปรับใช้กับโซนพื้นที่เรา ถ้าทางภาคใต้เขาก็มีวิธีของเขา
ฮะอืม
ตะวันออกก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งภาคกลางก็จะไปอีกแบบหนึ่งเพราะแต่ละพื้นที่เอกลักษณ์มันไม่เหมือนกัน
ครับก็อย่างที่คุณแมนบอกว่าแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญในเรื่องของการทำการเกษตรก็คือต้องใส่ใจแล้วก็มุ่งมั่นแล้วก็ต้องหมั่นพัฒนาตัวเองอยู่เสมอปรับตัว
ใช่ครับ ปรับตัวดีกว่า
ตามสถานการณ์ตามสถานที่แล้วก็ตามบริบทต่างๆเนาะโอเควันนี้ได้ความรู้แล้วก็ได้มาเห็นตั้งแต่อย่างที่พี่น้ำบอกต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำวันนี้ขอบคุณคุณแมนมากๆเลยครับผมขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณครับ
คุณครับ จากกุ้งตัวน้อยๆ ที่เคยเผชิญวิกฤตธรรมชาติ วันนี้กำลังกลายเป็นพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง ด้วยความรู้ความรักในระบบนิเวศ และหัวใจของนักพัฒนา และนี่ครับยังสามารถเกษตรกรไทยที่ก้าวไปอย่าง smart